เตอร์ทุกท่านที่ยังรีมิกคลิปไม่เป็นมาดูคลิปนี้นะคะ หลายท่านยังรีมิกไม่เป็นครูโบก็จะมาสอนง่ายๆ ก่อนอื่นเข้าหน้า Facebook เราและไปที่แดชบอร์ด จากนั้นเลื่อนหารับความสำเร็จการสร้างคลิปเรียล หน้านี้เลยนะคะ จากนั้นค่ะเลื่อนไปที่นักรีมิกค่ะ เมื่อได้แล้วก็กดสร้างคลิปเรียวนะคะ รับชมคลิปอ่าเราเลือกหาคลิปเลยค่ะ ต้องการตรงไหนและไปดูที่จุดสามจุดนะคะ เลือกว่า คลิปไหนที่เขาให้เรารีมิกได้ มันก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ นักรีมิกเราต้องการรีมิกเราก็ใช้ได้เลย สามารถที่จะถ่ายวิดีโอสด หรือว่าเลือกจากคลังอัลบั้มก็ได้ครูโบก็จะเลือกจากคลังอัลบั้มนะคะ มาใช้เพื่อจะได้ง่ายขึ้นนะคะ จากนั้นเราจะตัดต่อคลิปก่อนก็ได้ หรือนะคะ ถ้าเสร็จแล้วก็กดถัดไปค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ข้อมูลข้อความต่างๆ อธิบายคลิปนะคะ ถ้าเราอยากอธิบายเพิ่มและอย่าลืมนะคะ ใส่แฮชแท็กทุกครั้งนะคะครูโบก็จะใส่แฮชแท็กหลายอันเลยค่ะ หลายตัวเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ค้นหาง่าย ๆนะคะ เปิดการมองเห็น เปิดการค้นหาได้ง่าย ๆ เนาะ อันนี้ครูโบเคย ใส่ไว้แล้วหลายแฮชแท็กนะคะ ก็จะสามารถเพิ่มได้เลยนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดแชร์เลยไปทำกันนะคะ